ดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาเก็บถั่วกัน ไม่ได้เข้าสวนหนึ่งวันเต็มๆเมื่อวาน คิดถึงสวน <laughs> ไม่ได้เข้ามาทำงานนะคะ อืม วันนี้เลยเข้ามาเก็บถั่ว นี่จะถัดตัดพวกนี้ ไปแช่แข็งอีกนี่ มันจะออกดอกแล้ว ในรดน้ำผักทิ้งไว้ไหนล่ะ เปิดน้ำทิ้งอยู่ทางไหน ขณะนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นนะคะ สี่โมงกว่า ไหนล่ะยายเปิดน้ำทิ้งไว้ เนี่ยจะรดจะรดแถวนี้ทิ้งไว้ แล้วไปเก็บถั่วกัน โอ้ยเพื่อนๆ โอ้ย ลูกเดียวนะนี่ โอ้ยเพาะเองจากเมล็ดนะ ยายเห็นมันใหญ่ ยายก็เลยเอาเมล็ดไว้ เพื่อนเอ้ย ลูกมะเขือเทศ โอ้ยสะออน นี่รดน้ำทิ้งไว้ก่อน ไปนี่ไปเปิดไก่ก่อน กระต่ายอีกตัวหนึ่งหายไปไหน เอ้า ยายไม่ได้มาให้อาหาร เอ้า มันหายไปไหนอะ เมื่อวาน กับวันนี้ พี่เหมือนเป็นคนให้ เอ้า เดี๋ยวโทรถามแฟนยายก่อน เอ้าไม่เห็นมีรูมีอะไรเลยมันออกไปได้ไงอะ หายไปได้ไงอะ ลืมไปกำลังโทรหาแฟนยายนึกได้แฟนยายบอกว่าเขาจับไปขังอีกอันหนึ่งเพราะว่าเออมันเป็นตัวผู้อีกตัวหนึ่ง พวกนี้มันเป็นตัวเมียเออเขาจับไปขังไว้ <laughs> แง่ออกใครดีอ่ะไปออกไป สองอ้าวขาดอีกอันหนึ่งนี่นะอุตส่าห์ชม หายไปฟองหนึ่งกลับมาคืนกลับมาคืน <laughs> เร็ว เออมาเข้าบ้านคืน แง่อุตส่าห์ชมว่าไข่ดีอีกอีกตัวหนึ่งไม่ไข่ ไม่รู้น่าจะปกติตอนเช้าเขาไข่สายๆหน่อยน่าจะหมดแล้วแหละคิดว่านะ ขาดไปฟองหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาเก็บเดี๋ยวไปเก็บถั่วก่อน เห็นผลไม้เหี่ยว นี่ ไอ้บลูเบอรี่นะ มันออกเหี่ยวเหี่ยวนะมันขาดน้ำนี่ เลยได้ตักน้ำรดอีก ตักน้ำรดอันนี้ก่อน ไม่ได้เก็บหรอกถั่ว ดูกล้วยใหญ่ ปลูกผลไม้เยอะก็อย่างนี้แหละเพื่อนๆเอ้ยดูแลไม่ทั่วถึง แต่ยายก็จะดูแลอันไหนที่ว่ามันสำคัญสำคัญ พวกเชอรี่ พวกแอปเปิลยายไม่ได้ไปรดหรอกนานจะได้รดที เอาปุ๋ยมาใส่ กล้วยอีก หวังว่าไม่ตายนะ ยายไปใส่ไอ้นั่น ไอ้ขึ้นช่ายตายไปต้นหนึ่ง ใส่เยอะเกินหรือเปล่า มันเค็มหรือเปล่า สวยเนาะ ไปเก็บถั่วกัน แค่ตักน้ำรดผักก็ร้อนละ เหงื่อแตกละ ดูเพื่อนๆ ตัวทากมันมากิน เอ้ย นี่ถั่วเวียดนาม เอาไว้เอาพันธุ์ก่อน ปีนี้ไม่กิน โชคดีมากเลยที่รอดมาต้นหนึ่ง ขึ้นเอง <laughs> ทำไมงั้นศูนย์พันเลย เสียดายแย่เลย ดกมาก ต้นเดียว ลูกเยอะแยะเลยนี่ ต้นเดียวนี่ นี่ถั่วไทยเรามาแล้ว ถั่วไทยเรา ดูมันแรง ไปรีบเก็บจะได้มารดน้ำตรงนี้ เนาะ นี่จ้า ปีนี้ไม่ค่อยสวย ตั้งแต่ปลูกมายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย มันออกลูกเร็ว <laughs> จริงๆมันก็จะยาวประมาณนี้ขนาดนี้เนาะ อันนี้มันเห็นไหมมันสั้นๆ เนี่ย มันไม่ยาว แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ได้ตั้งเยอะตั้งแยะนี่ เหลืออีกตั้งเยอะในต้น นะ จริงๆก็ ขนาดนี้หรือยาวกว่านี้หน่อยหนึ่ง มันเป็นถั่วพุ่มนะคะ อืม ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเขาออกลูกแล้ว มันเร็วเกิน ปลูกหลัง ปลูกหลังถั่วถั่วฝักยาวบ้านเราอีก เนาะ เพราะว่าปลูกพร้อมกันมันไม่ขึ้น อันนี้มาปลูกทีหลัง ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ออกลูกละ กระแดะมากเลย <laughs> นะคะ อย่าปลูกพร้อม ปลูกพร้อมกัน แต่ปลูกพร้อมกันแต่พวกนี้มันไม่ขึ้น อันนี้ยายก็เลยมาซ้อมทีหลังเป็นเดือนน่ะ ผลสุดท้าย อันนี้เพิ่งจะออกดอก อันนี้ได้เก็บไปหลายรอบแล้ว ไปทีนี้เราจะตัดโหระพาแมงลักออก จะได้เอาน้ำมารดตรงนี้ ตัดให้มันแตกยอดใหม่ฮะเพื่อนๆเนาะ เอาไป ลวกไว้ แช่แข็งไว้ แมงลักปีที่แล้วกินยังไม่หมดเลย ถ้าเราไม่ตัดมันก็ แก่ออก มันออกดอกมาเนี่ยมันก็ตาย ถ้ามันออกดอกมันแก่ ถ้าเราตัดมันก็ยังอ่อนอยู่ตลอดเนาะ มาทีนี้มาต่อด้วยแมงลักนะคะแมงลัก แมงลักทั้งนั้นเลย เห็นไหมมันออกดอกแล้วไม่จะตัดออก นี่ไม่ใช่นี่ หญ้า หอมหอมเพื่อนๆ เอาลืมไปเลย วันนี้ว่าจะกิน ไอ้ ขนมจีนไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำขนมจีนเลย ตัดไปแช่แล้วจะ ให้นั่นทันหรือเปล่าล่ะ จะสวยทันหรือเปล่าล่ะ จะทำขนมจีนกิน นี่นะคะ อันนี้ก็ไปลวกแช่ไว้ประมาณสองรอบ นี่กระเพราได้กระเพรามานิดนึง กระเพราก็ประมาณรอบนึงนี่ ไม่เก็บแล้วมันก็จะ ออกดอกก็เลยต้องเก็บ อันนี้แมงลักนะคะนี่ เยอะเลย แบ่งไว้ ไป ทีนี้เดี๋ยวยายจะไปถอนหญ้าในบ้านผักออกหน่อยนึง ถอนผักออก เอามาให้กระต่าย นะคะ เอาไว้ก็รกดูดิกว่าจะแก่ก็เลยตัดสินใจเอาออก มันแย่งอาหารของผักอื่นเนาะ ว่าจะเอาไว้เอาเมล็ดแต่ข้างนอกก็มีแล้วก็เลย เอาทิ้งซะ แตงก็นี่ลามมาถึงนี่แล้ว โรคโรคโรค เอาออกให้หมด ดูก่อนนะนุ่นจะเป็นยังไงถ้าไม่งั้นก็ตัดทิ้ง โอ้ยเพื่อนๆอู้ อยู่ในบ้านผัก ร้อน พักก่อนเด้อ โอ้ย ในบ้านผักทำไมมันร้อนจัง ไปหาเก็บ ไปหาเก็บไอ้นั่นมากินก่อนดีกว่าโอ้ย โอ้ย โอ้ย คันด้วยคันด้วยร้อนด้วย ขอทำใจก่อน ก่อนที่จะถอนทิ้งเพื่อนๆ นี่จ้า เสร็จแล้ว เนาะแล้วค่อยมารดน้ำ เห็นดอกผักชีลาวแก่แล้วเก็บไว้ จะได้ไม่ต้องซื้อ นี่ ดูพริกใหญ่ เดี๋ยวจะเก็บพริก <laughs> ได้ กี่ลูกเนี่ยไปทอดกิน เนาะ เสียดายเด้มัน มีไม่เยอะ พอเยอะก็กินไม่ทัน ไม่มีที่ปลูกไงตรงนี้มันอยู่ข้างนอกมันเลยสวยมันไม่ได้มันไม่ได้ แย่ง มันไม่ได้แย่งไอ อาหารกับไอ ต้นหอม เดี๋ยวเยอะมากก็กินไม่ทันทุกปีแหละ ดูดิ นู่น <laughs> กำลัง อืมแค่นี้ก็ เดี๋ยวจะพาทอดกิน ทุ่มยี่สิบแล้วจ้า แฟนยายมาก็เคลียร์กลับแฟนยายมาเคลียร์กลับ ไก่มาเคลียร์ออก เก็บไข่กัน เข้าบ้านได้แล้วมา มาเข้าบ้านแล้วกุ๊ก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 
Runter tun.
Ja, ich nur sagen, nicht fly, ich nur sagen, na etwa, aber ich mag kein Kro, ich mag kein große, nicht kleine wie tot.
Ja, so wie die Broiler jetzt so, wo die Broiler drin waren, auf die Art.
อืม Ja.
Einmal Broiler, einmal Enten und,
นะคะ
und die sind ein bisschen schwer, die tut der Wind nicht gleich wegwehen.
โอเค
Wenn, können wir noch ein bisschen was drauflegen.